สวัสดีครับ ผมธนิต ทองดีนอก อยู่บ้าน โนนสุวรรณพัฒนาตำบลโนนตะเถนอำเภอโนนแดงครับ จังหวัดนครราชสีมา เป็นได้สมัครเข้าร่วมเป็น Young Smart Farmer ปีพ.ศ. 2561 ครับ แปลงเกษตรของผมทำลักษณะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ ตามแนวทางของพ่อหลวงครับ ผมมีความโชคดีที่ได้รับโอกาสได้ไป ฝึกอบรมศึกษาดูงานในหลายๆที่แล้วก็มีความคิดอยากจะมาทำ โคกหนองนา ทำลักษณะโคกหนองนาแล้ว ก็เป็นความโชคดีอีก ของผมอีกครั้งหนึ่งคือปีพ.ศ. 2564 ทางภาครัฐได้มีโครงการ1ตำบล1กลุ่มทฤษฎีใหม่ผมก็ได้สมัครเข้าร่วมโครงการ ในครั้งนั้นด้วย แล้วผมก็ได้ขุดบ่อขนาด 3,500 ลูกบาศก์เมตร 1 บ่อแล้วก็ขุดดินขึ้นขุด ขึ้นมาทำโคก ผมเข้าร่วมโครงการในโครงการที่5ไร่แล้ว ในปีเดียวกันในช่วงเดียวกันเลยมีของโครงการของกรมพัฒนาที่ดินในการปรับเปลี่ยนแปลงนาผมก็ได้มาทำการปรับเปลี่ยนแปลงนาสมัครเข้าร่วมโครงการอีก ผม ก็ได้เป็นลักษณะคลองทำเป็นถนน ขุดคลองมาทำกว้างอีก4เมตร ตามขนาด ตาม4เมตรแล้วผมก็ได้ ขุดได้คลองอีก800เมตรในพื้นที่ของผมแปลงนี้ผม14ไร่นะครับทำมา เหลือนาอยู่4ไร่ นะครับพอมาทำแล้ว ก็เกิด การเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเพราะเดิมๆแต่ก่อนเป็นที่ทำนาอย่างเดียว ทำนา ได้เฉพาะนาปีรอน้ำฝนอย่างเดียว แต่ทุกวันนี้ผมมีน้ำก็เก็บไว้ ได้ใช้ตลอด ฤดูกาล ตอนนี้ ก็ยังมีน้ำในบ่ออีกเยอะแยะแล้วด้านนอกก็มีตรงนี้ ปีนี้ถือว่าฝนแรงอยู่นะครับยังไม่มีน้ำปีเลยน้ำปีคือน้ำที่หลากยังไม่มีเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะว่าฝนตกมา แค่พอมีน้ำในวิ่งนาแค่นั้นยังไม่มีน้ำไหลน้ำอะไรเลย จากที่อื่นๆเขามี น้ำฝนน้ำท่วมอะไรแต่จุดนี้ของเรายังไม่มีน้ำขนาดนั้นเลยนะครับแต่ของผมก็ถือว่ายังไม่แล้งเพราะว่าผมมี การทำ เกษตรแบบผสมผสานมีผักมีอะไร กินในแปลงอยู่นะครับ อาจจะถามว่า ผมมีสินค้าที่ออกสู่ตลาดหรือยัง แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับผมยังไม่มีเพราะผม ยึดถือในการทำแบบกสิกรรมธรรมชาติคือ ปลูกให้พอกิน พอใช้พออยู่พอร่มเย็นนะครับ อาจจะมีก็มีผลไม้อย่างมีฝรั่งมีอะไรออกสู่ตลาดบ้างเล็กน้อยก็ผมก็ทำ ข้าวผมก็ทำแพ็คแบบเป็นแพ็คละ1 กิโลออกขายเป็นข้าวสารออกขายเป็นลักษณะข้าวกล้อง นะครับทำไปขายไปเรื่อยๆจบฤดูกาลก็หมดพอดีเปิดฤดูกาลใหม่ก็ทำ ขายอีก ก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ยังไม่ได้มีรายได้เป็นกอบเป็นกำอะไรมากมายที่แน่นอน แต่เรื่องความสุขการที่ว่าได้กินอาหารในแปลงที่อาหารที่ตนเองปลูกเองทำเอง ต้องการใส่ปุ๋ยแบบไหนต้องการฉีดยาแบบไหนเราก็รู้ว่าเราใส่ขนาดไหน แล้วเรากล้ากินแต่แปลงนี้ไม่มีการฉีดยาไม่มีการใส่ปุ๋ยนะครับ คือเราทำเพื่อว่าจะได้อาหารที่ปลอดภัยที่สุด ถึงไม่มีมาตรฐานรับรองจาก หน่วยงานภาครัฐอะไรมากมายเราก็สามารถรับรองตัวเองได้ว่าเราใส่อะไรลงไปเรากินอะไร มันก็จะเกิดการที่ว่าเรากินอาหารที่สมบูรณ์ ร่างกายเราก็จะได้แข็งแรงมีแรง ทำงานต่อไป มันเป็นการที่ เราทำแล้วมันมีความสุขเราก็ทำไป จากที่เราเคยทำนาปีละ1 ครั้งแล้วก็ทิ้ง ไว้แล้ว พอถึงฤดูกาลเราก็มาทำอีก อย่างแล้งอย่างปีนี้เราก็รอน้ำฝน แต่ปีนี้ พอเรามาทำแบบนี้เราไม่ต้องรอน้ำฝนผมได้ ทำโครงการจับกลุ่มขอ พลังงานแสงอาทิตย์จาก กรมพลังงาน เราก็ได้มา ก็ได้สูบน้ำจากบ่อใส่นา แบบ ไม่เสียค่าน้ำมัน เราก็ทำเราก็มีมันไม่มีรายจ่ายนะครับอยู่ในแปลงของเรามันไม่มีรายจ่ายอะไรมากมายมีแค่เล็กๆน้อยๆเราก็ทำ แล้วเราก็มีเวลาอยู่ในแปลงถึง365วัน คือ เวลาว่างเราเพิ่มขึ้นนะครับไม่ต้องไปขายข้าวแล้วก็ไปทำงานเพื่อมาหาซื้อกับข้าวซื้ออาหารมาเพิ่มเป็นกับข้าวของเรา เราทำอยู่ในแปลงของเรา มันก็เกิด ผลดีที่ว่าเราไม่ต้อง <laughs> เร่ร่อนไม่ต้องใช้กำลังมากมายเพราะว่าคนเรามันก็ไม่มีอะไรมากมายนะ อยู่กันประมาณนี้มันก็จะได้มีความสุขมีเวลาว่างอยู่กับครอบครัวบ้าง